หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีสุผู้สุคนจ้า ยายสิมา บอกข่าวจ้า เหลืออีก9คนสุดท้ายเนาะส่งเห็ดมื้อวานยายก็ไปส่งเห็ดกับยา ส่งมื้อนี้ก็ส่งอีกมื้อนี้วันอังคาร วันอังคารวันที่27บ่27นี่26นี่ล่ะพี่น้องท่านว่า สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเด้ออยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีเฮพี่น้อง ยายสิมาบอก อัน เห็ดรอรอบที่2เด้อพี่น้องรอบนี้นี่9คนสุดท้าย ยายสิส่งมื้อนี้ เบิดนี่ กรอกรายละเอียดกรอกชื่อกรอกหยัง นี่ มีอยู่9คน เม็ดพันธุ์ผักก็หลายอยู่พี่น้อง หลายโพด <laughs> กองอีเงี้ยอยู่ นี่ล่ะยายก็สิมาบอกข่าวประมาณนี้ เพราะว่า รอบนี้อีที่ยายเอามาเฮ็ด ผู้ใดบ่ได้ก็อย่าว่ายายเด้อจ้ารอรอบสองรอให้พ่อใหญ่เลาส่งเห็ดมา รอให้พ่อใหญ่ส่งเห็ดมาพี่น้อง รอให้พ่อใหญ่ส่งเห็ดมารอบสอง ผู้ใดบ่ได้ก็อย่าฟ้าวเสียใจเด้อพี่น้องรอรอบสองจ้าหลังปีใหม่ไปพุ่น รอรอบสอง ยายไปส่งมื้อนี้ล่ะเนี่ยรอบ รอรอบสองจ้า แต่ว่าเสียค่าส่งเองเด้อพี่น้อง เฮ็ดจ้าเสียค่าส่งเองจ้า ซอยยายคนละนิดคนละหน่อยเนาะพี่น้องเฮ็ดจ้าเฮ็ดเผิงแห้งจ้า ผู้ใดบ่ได้ก็อย่าเสียใจเด้อพี่น้องเอารอรอบสอง มันหลายคนเนาะ จนใจผู้สิแบ่งฮักสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวว่ายายเด้อรอรอบสองพี่น้อง เนาะ จ้า <laughs> กล้วยอีหยังบุพี่น้องกล้วยแหมบ่แม่นกล้วยน้ำว้าเด้แต่ความหอมนี่หอมหอมแซ่บ มื้อนี้สุกเบิดแล้วเห็นบ่ สุกเบิดแล้วจ้าสุกเบิดแล้ว นี่สุกเบิดแล้วพี่น้อง หอมขนาดพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องห้องครัวยาย <laughs> ห้องครัว อันนี้ห้องหลังบ้าน เปิดประตูออกมาหลังบ้าน เปิดออกมาหลังบ้าน ก็เจอหลังบ้านนี่สวนหลังบ้านยาย เห็นบ่ สวนหลังบ้าน โอ้ย ต้นหมากมังคุด มังคุดหรือละมุด หมากละมุดพี่น้อง หมากละมุด อันนี้ก็เป็นหมากผักอีฮ่ม กำลังแก่ กำลังสิหน่วยใหญ่เนาะ กำลังหน่วยใหญ่ ต้นมะพร้าวน้ำหอม ส้มโอทับทิม ต้นนี้ยังสลิมปิงเด้นี่พี่น้อง อันนั้นผักขี้เหล็ก สวนยายบ่ทันได้มีหยังดอกพี่น้อง ใบหนาดก็มีพุ่น โอ้ย <laughs> ตกใจเบิดแม่ยายอันนี้มาจาดยายยายตกใจ ใช้คนเพิ่นน่ะโอ้ยลงห้องพี่น้อง <laughs> ต้นตะบองเพชร ตะบองเพชรของลูกสาวเอามาปลูกไว้งาม
เอาปลาสิไปจับมกยำเด้ เอาถุงยางไปใส่กล้วยกัน
บ่เอาปลาบ่อยากแล้ว กินปลาซุมื้อเมียพี่น้อง <laughs> เบิ่งไก่เคียเด้อปลูกพริกใส่กระถาง
เจ้าเฮ็ดไปถาข่อยใส่มาเอาให้ข่อยก่อน
เฮ็ดอันไหนโอ้โอ้ แล้วมาเอาเห็ดนำ นั่น นี่ล่ะยามเช้าเราก็ไปซื้ออันนั้นอันนี้ฝากเราซื้อ เรามาดูแลอันบ้านให้ เบิ่งยายพออันนี้แหม โรสแมรี่มันสิออกบ่ไก่พี่น้องไก่พุ่นน่ะมันเคี่ยหยังกะโรกกะเดี้ย ต้นผักขาเอาเน้นอันนี้ออก มื้อนี้ล่ะสิเริ่มปลูก ปลูกใส่กระถางเอา สำพางได้กลับฝรั่งเศสเนาะ ปูนก็แม่นทางยาย บ่หอมน้ำขนมเส้น <laughs> ยายปล่อยน้ำถิ่ม ปล่อยน้ำพุ่นอยู่หน้าบ้าน อันนี้สวนหลังบ้านยาย สวนหลังบ้านยายซื้อไก่ขี้แกบเนาะ ไก่ขี้แกบ ต้นบักพร้าวสองต้นพี่น้อง อันนั้นเบิ่งไก่พุ่นน่ะ ไก่ ยายสิพาไปเบิ่ง <coughs> ต้นสนตัดออกแล้ว มันหกหน้าบ้าน ไก่ขี้แกบ50ถุงยายซื้อ อันนั้นคอกไก่ หลังจากอันหลังปีใหม่เพิ่นเอาคอกไก่ออกยายสิเจาะน้ำบาดาลนั่นหม้องนั้น อันนี้ป่ากล้วยยาย อู้ เคียใหญ่แล้วพี่น้อง เคียใหญ่แล้ว อันนี้ต้นบักแข้งเด้นี่ อันนี้ต้นหนาด มันต้นไผ่หุ้ม ไผ่หุ้มใหญ่หมากดินฟ้า หมากดินฟ้านกพิราบก็หลายหลายต้นบักยมยาย ประมาณนี้ล่ะบ้านยายพี่น้อง อันนี้ห้องลูกสาว อันนี้ใบหนาด อันนั้นก็ป่าไผ่ยายเด้สองกอ ใบหนาด แต่นี่ยายให้เพิ่นออกมาข้างนอก เห็นบ่ นั่นตอหนาดอยู่ข้างในหลายหลายยายเอาออก แล้วสิหม้องหั้นมันแตกเอาปูนออกก็สิลาดใหม่ ต้นอันส้มโอทับทิม2 ปีต้นใหญ่แล้วเด้พี่น้อง <coughs> ต้นบักมี่ สุริยาสุริยันบักมี่แดงพี่น้อง อันนี้อันต้นบักองุ่นป่าแหม องุ่นป่าดำๆลูกดำๆต้นใหญ่ๆเพิ่นขึ้นพี่น้องเนี่ยต้นใหญ่แล้ว อันนี้ส้มโอทับทิม สยาม2 ปีต้นใหญ่แล้ว ต้นมะพร้าว2 ปีพี่น้อง2 ปีครึ่ง ต้นใหญ่แล้วเด้บักพร้าวน้ำหอม ยายปลูกเอาไว้เนี่ย พร้อมกัน <coughs> นี่กอไผ่ถางออก เดี๋ยวสิเอาปูนขี้ไก่มาโผะๆยายถางไปซื้อมีดมาใหม่ ต้นบักสีดา นี่ ต้นบักสีดา อันนี้ต้นบักนาว โอ้ย อันนี้ต้นกล้วยงาช้างพี่น้องต้นหน่วยใหญ่ๆน่ะ ต้นกล้วยงาช้าง ได้อุ้ยไก่บ่แม่นไก่ยายเด้ อันนี้อัน สิเอา อันพุ่นขี้ไก่แกบมาใส่ตัวกอไผ่ ต้นอ้อยต้นแอ้ อันนี้ป่ากล้วยบ่ทันมีหยังดอกพี่น้องแล้วสิลงหยัง สั่งตื้อซื้ออัน ต้นสะตออยู่ สั่งมาเรื่อยๆทยอยปลูก เพิ่นเอาบุญเฮียนแหมพี่น้อง ได้ยินเสียงพระเทศน์บ่ <laughs> กล้วยน้ำว้าสองเคีย กล้วยน้ำว้า นี่เด้แคโบราณ ยายสืบนี่ แคโบราณ เนี่ย เพิ่นเป็นดอก ต้นน้อยๆ เพิ่นเป็นดอกคือจั่งอันแคฝรั่งแหมพี่น้องนี่ นี่สองของต้น ดอกแคที่ใจบ่แน่ <laughs> อันนี้หลังบ้านหลังสวนยายเด้ นกพิราบหลายหลายพี่น้อง เบิ่งต้นผักกระถินยังมาดอแท้พี่น้อง ต้นส่ำเนี่ย เบิ่งหมากเพิ่น ต้นผักกระถินเตี้ย นี่ เป็นดอกเป็นหมากคือดีแท้ เอาไว้ถ้ากินเบิ่ง นี่ หมากดกเนาะ ยายสั่งอันพุ่นไก่ขี้แกบมา ถ้าเอามาโปะใส่กอกล้วยกอไผ่ อันนั้นเล้าไก่พี่สาวเด้ สิให้เพิ่นเอาออก ยายสิเจาะน้ำบาดาล บ้านยายสิอยู่อัน ติดป่าอ้อย ติดไฮ่นงไฮ่นา <coughs> โอ้ย ยามเช้าพี่น้อง ยามเช้า ผักอีฮุ่ม ผักอีฮุ่มต้องเด็ดยอดออก ตื่นยามเช้าพี่น้อง ตื่นยามเช้า อันนี้หน้าบ้านยายนี่ โตอ่อนโตหยัง นกพิราบหลายหลายพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ ยายสิเอาช่างมาจัดการฮังนกกันนะ <laughs> ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง มาพาพี่น้องมาชมสวนยามเช้า หวัดดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง หวัดดีค่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง เห็ดรอบนี้เบิด บ่ต้องเสียใจ รอรอบสอง ยายสิให้พ่อใหญ่ส่งเห็ดมาอีกเด้อจ้า รอ รอเนาะ อย่าว่ายายเด้อ อย่าฟ้าวว่ายายเด้อ <laughs> รอรอบสองจ้า เม็ดพันธุ์ผักกะหลาย บ่เป็นหยังเนาะ จ้า หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย